อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับ รูปรัชกาลที่ 5 ครับ ด้านหน้าเป็นรัชกาลที่ 5 หรือจุฬาลงกรณ์ สยามินทร์นะครับ รัชกาลที่ 5 นะครับ เป็นล็อกเก็ต ด้านหลังเป็นรูปช้างสามเศียรครับ ร.ศ. 127 ครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ปี 2500 ครับ เป็นรุ่น 3 ครับ ด้านหน้าครับ ด้านหลังหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ ปี 2500 นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่ด้านหลังครับ ด้านหน้าของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ปี 2500 นะครับ เป็นรุ่น 3 ครับ ทั้งหมดนี้บูชาที่ 500 ครับ ติดต่อ 0861660611 นะครับ ขอบคุณครับ